สวัสดีครับชื่ออาชิตะเปี่ยมคุณวันนี้ชื่อเล่นชื่อหินนะครับอายุ19ปัจจุบันเป็นทีมชาติครับก้รู้สึกตื่นเต้นมากมากครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมด้วยในรายการนี้แล้วก็ได้เจอมือท็อปของโลกครับก็ตื่นเต้นครับแต่ก็รู้สึกสนุกที่ได้ที่จะได้ไปเล่นครับก็ตอนนี้ก็สวิงก็ถือว่าพร้อมครับก็บอลสไตรกิ้งก็ดีอยู่ครับแล้วก็พัดก็พัดก็ดีครับก็แชมป์ในรายการนี้ก็แน่นอนครับว่าจะช่วยผมมั่นใจขึ้นแน่นอน เคยตีแค่รอบเดียวครับแต่ก็ o f f i c ช a ยลพ a c t i ิสมีอีก2รอบก่อนแข่งก็ผมว่าน่าจะพอครับที่จะวางแผนอย่างรัดกุมครับผมก็รู้สึกชอบนะครับสนามก็ก็มีเสน่ห์ครับผมแล้วก็คอนดิชั่นก็ก็ดีน่าเล่นว่ายังไงคีย์สำคัญของผมก็คือต้องไดให้อยู่ครับเพราะว่าอาวุธหลักๆของผมคือเหล็กครับถ้าไดไม่อยู่มันเหล็กมันทำงานไม่ได้ครับใช่ก็ฝากติดตามผมแล้วก็เพื่อนๆในทีมชาติในแมตน้าด้วยนะครับ